รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบห้า ร่วมกับ บริษัทแกรนด์ออดิชั่นวิว เสนอรายการ เส้นทางเศรษฐี
สี่องค์กรภาครัฐได้แก่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย การรถไฟแห่งประเทศไทย กรมอนามัย และตำรวจท่องเที่ยว จับมือกระตุ้นท่องเที่ยวไทย จัดกิจกรรม เดินทางด้วยรถไฟ ท่องเที่ยวปลอดภัย ใช้ชีวิตแบบ Next Normal นำร่องในช่วงเทศกาลสงกรานต์ พร้อมสร้างความมั่นใจในการเดินทางของนักท่องเที่ยว ปลอดภัยทั้งด้านสุขอนามัย รวมถึงการใช้ชีวิตระหว่างการเดินทาง ซึ่งการให้บริการของการรถไฟจะมีมาตรการต่างๆ รองรับการเดินทางทั่วไปและการเดินทางท่องเที่ยว อีกทั้งยังเป็นการสอดรับกับโครงการ Workation Paradise ทำงานเที่ยวได้ปลอดภัยได้ทั้งความสุขและความประทับใจ ทั้งนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคาดว่าจะทำให้การเดินทางท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ระหว่าง สิบสามถึงสิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีคนไทยเดินทางภายในประเทศคึกคัก เกิดการเดินทาง สามจุดสามสี่ ล้านคนครั้ง สร้างรายได้หมุนเวียนประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท โดยอัตราเข้าพักเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สร้างรายได้สู่อุตสาหกรรมท่องเที่ยวภายในภาพรวมไม่น้อยกว่า หกแสนห้าหมื่นหกพัน ล้านบาท กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยส่งมอบประสบการณ์ท่องเที่ยวมุมมองใหม่ในยุควิถีใหม่ผ่านโครงการ Workation Paradise Throughout Thailand เปิดโอกาสให้บุคลากรในหน่วยงานหรือองค์กรต่างๆสามารถเปลี่ยนสถานที่ทุกที่ให้เป็นสถานที่ทำงานจัดกิจกรรมประชุมพบปะสังสรรค์ท่ามกลางบรรยากาศที่แตกต่างไปจากเดิมจัดทำเป็นแพ็กเกจท่องเที่ยวที่เหมาะสมสำหรับการออกเดินทางและทำงานได้อย่างอิสระผ่านบนเว็บไซต์ tourism thailand dot org slash vacation thailand แบ่งออกเป็นสี่รูปแบบได้แก่ Resort and Hotel Special Deal วันธรรมดา ซี เอส อาร์ Outing เที่ยวตามทีม Gastronomy Luxury Special Deal ท่องเที่ยวตามความสนใจพิเศษ และไฮไลท์ที่สร้างสีสันในกิจกรรมคือนักท่องเที่ยวที่ออกไปท่องเที่ยวพร้อมทำงานในรูปแบบ Workation ในสถานที่ต่างๆภายในประเทศไทย ถ่ายภาพหรือวิดีโอโพสต์ลงบนโซเชียลมีเดียและติด Hashtag Workation Thailand Workation Paradise ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลมูลค่ารวม หนึ่ง ล้านบาท ร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า